สบายดี สบายดีเด้อลุงป้าอา สบายดีน้าบ่าวน้าสาว สบายดีหมดทุกคน ทุญาไหมลูก สบายดี สิมาเว้าเรื่องบ่เป็นตาเชื่อก็เป็นตาเชื่อได้ซุมเจ้า ข้อยก็บ่ได้อยู่บ้านนี่ดอก ข้อยมาเวียกหน่อยหนึ่งซื่อๆ จักหน่อยข้อยก็กลับ <laughs> มีแต่ครอบครัว มีแต่แม่เอื้อยน้องดอกอยู่นี่ อันนี้เฮือนแม่ข้อยซุมเจ้า ข้อยนั่งอยู่ในเฮือนแม่ข้อย มาฮอดเฮือนแล้วก็ได้ยินน้องสาวเล่าว่า หว่างทิดก่อนทิดหลังเนาะ น้องใภ้แล้วก็น้องชายสองคนดอก สองน้องชายนี่เขาสิเปลี่ยนกันไปนอนไฮ่นอนนา แล้วก็น้องใภ้นี่ก็มันก็สิไปนอนนานำผัวมัน มื้อใดที่น้องใภ้มาแต่บ้านลาวแล้วมาเฮือนแม่ข้อย ลาวก็สิไปนอนนานำผัวลาว ข้อยมีน้องชายอยู่สองคนเนาะ ผู้ชายอยู่นำแม่ปัจจุบันนี้ ซุเพิ่นไปนอนนามื้อก่อนซุมเจ้า แล้วน้องข้อยเว้าว่าได้ยินเสียง เสียงน่ะตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ตั้งแต่มีไฮ่มีนา ตั้งแต่มีฮั้วมีสวน บ่เคยมีไผได้ยิน และหว่าง 2 ทิดก่อน น้องชายข้อยได้ยินเสียง ประมาณเที่ยงคืนหรือบ่ายโมง ได้ยินเสียงคนไห้ ไห้แบบเจ็บแบบปวด ไห้แบบแค้นๆ หั้นน่ะ ไห้เรียงติดกัน 3-4 มื้อ สมพอน่ะ น้องข้อยแชทเข้ากลุ่มว่า แม่ผีหลอก ผีหลอก ข้อยก็ว่าเป็นบ้าบ่เถิกหลา มึงสิเป็นบ้าบ่ ผีในไสมาหลอก ร้อยวันพันปีบ่ได้มี เอาอีหลีได้ว่า ได้ยินเสียงแม่ญิงไห้ แล้วมามื้อนี้ข้อยมาเฮือน แล้วน้องใภ้ข้อยกับน้องชายข้อยผู้หนึ่งก็เล่าสู่ฟัง ว่าแม่นอีหลี ได้ยินเสียงแม่ญิงไห้ ผีมาหลอก มื้อที่มันหลอกน้องข้อยผู้ทำอิดแฮ่งขึ้นหลังคาเฮือนพุ้น ถืบๆ ไห้ ต่อมาน่ะไห้อ้อมเฮือน น้องข้อยมาเล่าสู่ฟังอยู่เฮือน ข้อยจั่งเชื่อ ปกติร้อยวันพันปีบ่เคยมีซุมเจ้าเอ้ย เพราะว่าดินดอนตอนหญ้าเฮือนไผก็มีเจ้าถิ่นเจ้าทางเจ้าเฮือนเจ้าซานอยู่แล้ว แต่แค่แบบไห้ฮ้องแม่นน่ะ มันต้องแบบเป็น มันหยังเกาะ สัมภเวสีเนาะ เขาเอิ้นเนาะ สัมภเวสีอยากได้บุญ อยากได้กุศลนำเฮา มันมีสาเหตุมันซุมเจ้า ข้อยมาได้ยินน้องข้อยเว้ามื้อนี้แล้วข้อยก็ตกใจ มันมีสาเหตุมัน เอาอันน่ะ แค่เว้าคร่าวๆ เนาะ ข้อยก็เที่ยวไปเที่ยวมาดุอยู่ อยู่บ้านนี่ก็บ่ได้ว่าไปมาตลอด แต่เที่ยวดุอยู่ ข้อยสิกายเมือทางไปเฮือนอันน่ะ อ้นใหญ่แม่ลูกสองเนาะ ทางไปนาซะ ว่าซั่นซะ ทางไปนา แล้วมันสิมีต้นไม้อะนะ ต้นแต่ข่าโอบต้นไม้ไฮอยู่นี่นะ ประมาณ โอ้ ข้อยว่าตั้งแต่ข้อยจำความได้ก็ข้อยเห็นนี่นะ มันบ่แม่น 100 200 ปีแล้วบ่ ต้นไม้ลำน่ะ อาจจะฮอดเด้อ แต่ข้อยกะเอา แต่ข้อยก็เห็นแต่โดยแต่ใดมาแล้วได้ แล้วข้อยกายไป แล้วข้อยเห็น อ้าว ข้อยว่าผู้ใดมาตัดต้นไม้นี่อยู่นี้ คือว่าบ่มีไผกล้าตัดนะ เฮาก็บ่ลบหลู่เพิ่นดอก แต่ว่ากายไปเพราะว่าเห็นเขาตัดแล้ว ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຖາມຫຍັງເດ້ ກໍບໍ່ໄດ້ຖາມ ກໍເຊີຍ ຈົນກະທັ່ງມີອັນເຫດການໂຕທີ່ວ່າຜີໄປຫຼອກນ້ອງຂ້ອຍຢູ່ນານີ້ ຜີໄປຫຼອກນ້ອງຂ້ອຍຢູ່ນານີ້ ຈຶ່ງວ່າມາຈູນໃສ່ກັນ ຈາກທີ່ເຂົາຕັດຕົ້ນໄມ້ໃນເດືອນກ່ອນ ແລ້ວກະມາຈູນໃສ່ກັບມື້ທີ່ນ້ອງຂ້ອຍໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າຜີຫຼອກຢູ່ນາ ສອງສາມຄົນ ມັນມີສາເຫດ. ໜຶ່ງມາ ນ້າບ່າວຂ້ອຍ ນ້ອງແມ່ຂ້ອຍ ລາວຊິໄປເຜົາຖ່ານຢູ່ນາຕະຫຼອດ ແລະບັງເອີນ ບັງເອີນລາວໄປແກ່ເອົາກິ່ງໄມ້ ງ່າໄມ້ ຕົ້ນໄມ້ລຳນັ້ນ ໄປເຜົາເຮັດຖ່ານຢູ່ໃນນາ. ມັນມີສາເຫດຂອງມັນຊຸມເຈົ້າ. ຂ້ອຍກໍຍັງວ່າຕົກໃຈ. ບາດນີ້ບັງເອີນນ້ອງຂ້ອຍສອງຄົນຜູ້ຊາຍທ່ຽວໄປນອນນາ ໄປເຝົ້ານາຫັ້ນນະ ພັດໄປຫຼອກເຂົາບາດນີ້ ໄປຫຼອກເຂົາໄດ໋. ແລະກະບັງເອີນຫຼາຍໆຄົນທີ່ເອົາງ່າໄມ້ ກິ່ງໄມ້ ໂຕທີ່ເຂົາກົ້ນລຳນັ້ນໄປຈູດໄປເຜົາ ໄດ້ຍິນໝົດທຸກຄົນ. ແບບລັກສະນະແບບແຄມເວົ້າເລື່ອງອັນນັ້ນ ເວົ້າເລື່ອງລີ້ລັບກະບໍ່ລົບຫຼູ່ເດີຊຸມເຈົ້າ. ຜູ້ໃດທີ່ເອົາກິ່ງໄມ້ຕົ້ນນັ້ນໄປຈູດໄປເຜົາເຮັດຖອກຖ່ານ ໄດ້ຍິນໝົດ ມັນນຳໄປໝົດ ມັນນຳໄປໄຫ້ໃສ່ໝົດທຸກເຮືອນເລີຍ. ແຕ່ທີ່ໜັກແລ້ວກໍບໍ່ໜ້າເຊື່ອ ກໍເປັນຕາເຊື່ອຊຸມເຈົ້າ. ແລະມາເກີດເຫດການເສົ້າສະຫຼົດໃຈກໍຄື ເດັກນ້ອຍໃນບ້ານນີ້ ເດັກນ້ອຍຜູ້ຊາຍສອງຄົນ ເຂົາມີຄອບຄົວແລ້ວ ແລະຂ້ອຍກໍເປັນເອື້ອຍ ແລ້ວກໍເປັນນັ້ນນະ ຄົນຢູ່ໃນບ້ານນີ້ ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາເນາະ ຂ້ອຍກໍເຫັນເຂົາມາແຕ່ນ້ອຍໆພຸ້ນ ຜູ້ໜຶ່ງ ແລະຜູ້ທີສອງນີ້ແມ່ນວ່າ ຄອບຄົວເຂົາຍ້າຍມາຢູ່ບ້ານຂ້ອຍ ແຕ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນເຮືອນເຂົາ ແຕ່ຮູ້ຢູ່ ຢູ່ບ້ານໃຕ້. ຊິມີສອງຄົນເສຍຊີວິດ ຫວ່າງຄືນວັນອາທິດ ຄືນວັນອາທິດປະມານ 7-8 ໂມງນີ້ແຫຼະ. ແລ້ວພໍດີຫັ້ນນະ ນ້ອງແຊັດເຂົ້າກຸ່ມວ່າ ຄົນບ້ານເຮົາຕາຍ ເອົາ ແມ່ນໃຜຕາຍຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ຜູ້ໜຶ່ງນະ ຊື່ຫຍັງຂ້ອຍບໍ່ບອກເດີ ຂ້ອຍບໍ່ອອກຊື່ເດີ. ມີຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ບ້ານໃຕ້ ແລະມີຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ບ້ານກາງ ຫຍັບເຮືອນຂ້ອຍລົງໄປນີ້ປະມານຂ້າມ 10 ປາຍຄອບຄົວນີ້ແຫຼະ. ຜູ້ໜຶ່ງນະເປັນລູກພໍ່ບ້ານ ຜູ້ໜຶ່ງເປັນລູກພໍ່ບ້ານ ລູກກົກລາວກັບເມຍກົກລາວເສຍຊີວິດ. ມີສອງຄົນເສຍຊີວິດ ຜູ້ໜຶ່ງບ້ານໃຕ້ ຜູ້ທີສອງຫຍັບເຮືອນຂ້ອຍລົງໄປປະມານ 10 ປາຍຫຼັງຄາ. ຜູ້ທີສອງເປັນລູກພໍ່ບ້ານ ຜູ້ທີໜຶ່ງນະຕາຍຄາທີ່ ຜູ້ທີສອງໄປຕາຍຢູ່ໂຮງໝໍ ແລະຜູ້ທີໜຶ່ງນີ້ເຂົາເອົາສົບເມືອເຮືອນບ້ານໃຕ້ ຜູ້ທີສອງນີ້ຢູ່ວັດ. ປັດຈຸບັນນີ້ສົບຢູ່ວັດເດີ. ຂ້ອຍມາເລົ່າເຫດການສູ່ຟັງ ແຕ່ຂ້ອຍຄິດວ່າມັນຕ້ອງມາຕິດມາຕໍ່ໃສ່ກັນ ມັນມີສາເຫດຂອງມັນ ຂ້ອຍຄິດວ່າ ເພາະວ່າຮ້ອຍວັນພັນປີບໍ່ເຄີຍເຫັນ ບໍ່ເຄີຍມີປະຫວັດສາດວ່າຜີຫຼອກຢູ່ນາ ຜີຫຼອກນ້ອງຂ້ອຍຢູ່ນາ ບໍ່ເຄີຍມີ.
ຂ້ອຍມາຟັງນ້ອງຊາຍຂ້ອຍເວົ້າ ແລ້ວກໍມາປະຕິດປະຕໍ່ກັນ ມັນມີເຫດ ມັນມີຜົນຂອງມັນຊຸມເຈົ້າ. ແລ້ວຂ້ອຍກໍຕົກໃຈ ເພາະວ່າຜູ້ທີສອງທີ່ເສຍຊີວິດໄປນະເປັນລູກພໍ່ບ້ານ ແລ້ວກໍເປັນເດັກນ້ອຍທີ່ຂ້ອຍເຄີຍເຫັນ ແລ້ວກໍເປັນໝູ່ຂອງນ້ອງຂ້ອຍອີກ. ເວລາມີວຽກມີງານເຂົາວ່າງເຂົາກໍມາຊ່ອຍຂ້ອຍ ມາຊ່ອຍຍໍນັ້ນຍໍນີ້ ມັນມາຊ່ອຍ. ຂ້ອຍກໍອີ່ຕົນຊາດມັນຢູ່. ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າມັນນະຂາຫັກ ສົ່ງລົງອັນນ່າ ສະຫວັນນະເຂດແລ້ວ ໂຮງໝໍສະຫວັນນະເຂດ. ເຮົາກໍພາວະນາໃນໃຈເນາະ ເຮົາ ຄັນເຮືອນເຮົາຢູ່ສະຫວັນ ເຮົາກໍພາວະນາໃນໃຈວ່າ ສາທຸ ຜູ້ໜຶ່ງເສຍຊີວິດກໍໃຫ້ລອດຊະຜູ້ໜຶ່ງ. ບັດມັນກໍບໍ່ມີປາຕິຫານຊຸມເຈົ້າ ເພາະວ່າມັນກໍຊິມີແນວ ມີຮອດມື້ຮອດຍາມມັນຫັ້ນແຫຼະ. ແລະຕໍ່ມາກໍປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ 2 ຊົ່ວໂມງ ກໍໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າເສຍຊີວິດແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍເປັນເຫດການທີ່ແບບເສົ້າສະຫຼົດໃຈອີ່ຫຼີ ເຫດການທີ່ແບບ ຂະໜາດຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນສາຍເລືອດ ຂະໜາດຂ້ອຍເປັນຄົນຮູ້ຈັກຮັກແພງໃນບ້ານນີ້ນະ ເຄີຍເຫັນເຂົາມາແຕ່ນ້ອຍ ເຂົາມາຫຼິ້ນມາກິນໃນເຮືອນໃນຊານນີ້ກະຕະຫຼອດ ກະຍັງເສຍໃຈຂະໜາດນີ້ ກະຍັງຮູ້ສຶກວ່າ ປ້າ ມັນຄືຫົດຫູ່ຫົວໃຈແທ້ ມັນຄືແບບໜັກໜ່ວງແທ້ຫັ້ນນະ ແລະຜູ້ທີ່ເປັນຄອບຄົວເຂົາມັນຊິໜັກໜ່ວງສ່ຳໃດ. ຂ້ອຍອອກມາບ້ານແມ່ຂ້ອຍມື້ນີ້ກະຍ້ອນເຫດຜົນໂຕນີ້ ຂ້ອຍຊິມາສົ່ງສະການໝູ່ນ້ອງຊາຍຜູ້ທີ່ເສຍຊີວິດໄປໃນວັນອາທິດຫັ້ນ ຜູ້ທີສອງຫັ້ນ ຜູ້ທີ່ເສຍຊີວິດໄປຫັ້ນ. ຕັ້ງໃຈຊິມາສົ່ງສະການມັນ ແລ້ວກໍຊິໄປສົ່ງມັນມື້ສຸດທ້າຍຂອງມັນ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍກໍຍັງວ່າ ໂອ້ຍ ທຸກຢ່າງມັນມີເຫດມີຜົນຂອງມັນ ຊຸມເຈົ້າເອີຍ. ສະນັ້ນແຫຼະ ເຮົາທຸກຄົນຕ້ອງມີສະຕິລະວັງໂຕເນາະ ເຮັດຫຍັງກະໃຫ້ມີສະຕິ ແລ້ວກະໝັ່ນສ້າງບຸນສ້າງກຸສົນຫຼາຍໆ ແຜ່ເມດຕາໃຫ້ເຈົ້າກຳນາຍເວນຫຼາຍໆ. ອັນນີ້ກະເປັນຄວາມເຊື່ອສ່ວນບຸກຄົນ. ຂ້ອຍກະເປັນຜູ້ໜຶ່ງທີ່ແບບບໍ່ໄດ້ ອັນນ່າ ບໍ່ໄດ້ປະໝາດ ແຕ່ຂ້ອຍກະເຊື່ອ ແຕ່ຄິດວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນມີເຫດແລະຜົນຂອງມັນ ຊຸມເຈົ້າ. ເອົາມາເລົ່າປະສົບການສູ່ກັນຟັງ ອັນນີ້ມັນເລື່ອງຈິງ ເອົາມາປະຕິດປະຕໍ່ໃສ່ກັນ ມັນມີເຫດມີຜົນຂອງມັນ. ມື້ນີ້ກໍຊິໄປສົ່ງສະການມັນຫັ້ນແຫຼະ ປະມານບ່າຍໂມງເຂົາກໍຊິເຄື່ອນອອກແຕ່ວັດແຫຼະ. ຂ້ອຍກໍເລີຍ ອັນນັ້ນ ສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳຄອບຄົວເພິ່ນຫຼາຍໆ ໃຫ້ນ້ອງຜູ້ຮູ້ຈັກຮັກແພງໃນບ້ານນີ້ຂຶ້ນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າຊະ ໃຫ້ເພິ່ນໄປດີຊະເນາະ ຊຸມເຈົ້າເນາະ. ຂໍສະແດງ ອັນນ່າ ຄວາມເສຍໃຈນຳຄອບຄົວນ້ອງນຸ່ງຫຼາຍໆເດີ. ມາເລົ່າສູ່ກັນຟັງຊຸມເຈົ້າ ບໍ່ໜ້າເຊື່ອກໍເປັນຕາເຊື່ອ. ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນແຫຼະ ພົບກັນຕອນບ່າຍໆພຸ້ນແຫຼະ ແລກວຽກແລກງານພຸ້ນແຫຼະ. ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງທິບນ້ອຍລອຍລີລາຍເດີ ລຸງປ້າອາວອາ. ຝາກກົດໄລກົດຄອມເມັນໃຫ້ແດ່ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.